สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวค่ะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เก้าสิบเอ็ด เลยนะคะ หน้า เก้าสิบเอ็ด ค่ะ เก้าจุดเก้า โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวในวงเล็บหนึ่งค่ะเรียนดูที่พัฒนาความรู้เลยนะคะ พัฒนาความรู้ก็จะเป็นโจทย์นะคะ โจทย์ปัญหานะคะ เขาถามว่าเมื่อวานแม่ทอผ้าได้หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร วันนี้ทอผ้าได้อีกหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร รวมสองวันแม่ทอผ้าได้กี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะ โจทย์ถามอะไรคะใช่แล้วค่ะประโยคตรงนี้นะคะ ประโยคสุดท้ายก็คือรวมสองวันแม่ทอผ้าได้กี่เมตรกี่เซนติเมตรค่ะ โจทย์บอกอะไรคะก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะประโยคแรกนะคะ แล้วก็ประโยคที่สองนั่นเองค่ะ ก็คือว่าเมื่อวานแม่ทอผ้าได้หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรวันนี้ทอผ้าได้อีกหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรหาคำตอบได้อย่างไรคะใช่แล้วค่ะนำความยาวมาบวกกันนะคะ เพราะเขาบอกว่ารวมสองวันใช่ไหมคะ ก็คือนำความยาวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรรวมกับความยาวหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แสดงวิธีทำค่ะ เหมือนกับโจทย์ปัญหาโจทย์โจทย์การบวกการลบนั่นเองนะคะ แต่มีข้อความหรือว่ามีประโยคเพิ่มเข้ามานะคะ หน่วยเป็นเมตรกับอะไรคะเซนติเมตรนะคะ เราก็เขียนไว้ข้างบนก่อนนะคะ ต่อไปค่ะบรรทัดต่อครั้งที่หนึ่งค่ะ ก็เอาประโยคที่หนึ่งมาเลยนะคะ ก็คือเมื่อวานแม่ทอผ้าได้หนึ่งเมตรนะคะ ใส่ตรงเมตร แล้วก็ห้าสิบค่ะ หน่วยห้าสิบก็ใส่ตรงหน่วยเซนติเมตร ใส่เครื่องหมายบวกให้เรียบร้อยนะคะ บรรทัดที่สอง วันนี้ทอผ้าได้อีกนะคะ ก็ใส่ไปไปเอาประโยคที่สองลงมาค่ะ ทอผ้าได้อีกหนึ่งเมตรกับเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะรวมบรรทัดที่สามค่ะ รวมสองวันทอผ้าได้ ตัดคำว่ากี่ออกนะคะ เราก็หาผลบวกเติมลงไปนะคะ เซนติเมตรค่ะ ห้าสิบ เซนติเมตร รวมกับ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เมตรค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเมตรได้สองเมตรนะคะ ทีนี้ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เท่ากับหนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ก็เลยเป็นหนึ่งเมตรกับอีก ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เราก็นำหนึ่งเมตรตรงนั้นนะคะ มารวมกับเมตรที่เรารวมกันก่อนหน้านี้ก็คือสองเมตรใช่ไหมคะ หนึ่งบวกกับสองก็เป็นสามเมตรกับยี่สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่ออบตอบค่ะ เอาประโยคสุดท้ายมาตอบค่ะ รวมสองวันแม่ทอผ้าได้นะคะ ใส่เลขไทยนะคะ สามเมตรยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ หน้าต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่าวันแรกช่างซ่อมผิวถนนได้ สี่กิโลเมตร ห้าร้อยเจ็ดสิบเมตร วันที่สองช่างซ่อมผิวถนนได้ ห้า กิโลเมตร วันที่สองช่างซ่อมผิวถนนได้ยาวกว่าวันแรกเท่าไหร่นะคะ โจทย์ถามอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันที่สองช่างซ่อมผิวถนนได้ยาวกว่าวันแรกเท่าไหร่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็คือประโยคสุดท้ายนั่นเองนะคะ โจทย์บอกอะไรค่ะ ประโยคแรกและประโยคที่สองนะคะ ที่มีตัวเลขนะคะ คือสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ วันแรกช่างซ่อมผิวถนนได้ สี่กิโลเมตร ห้าร้อยเจ็ดสิบเมตรค่ะ วันที่สองช่างซ่อมผิวถนนได้ ห้ากิโลเมตรนะคะ ก็เติมลงไป หาคำตอบได้อย่างไรคะ หาความต่างใช่ไหมคะว่า ยาวกว่ากันอยู่เท่าไหร่ก็นำความยาวมาลบกันนั่นเองนะคะ ดูวิธีคิดนะคะ วันแรกได้ สี่กิโลเมตร ห้าร้อยเจ็ดสิบเมตรใช่ไหมคะ คือตรงนี้ วันที่สองได้ ห้ากิโลเมตรค่ะ เราจะหาตรงนี้นะคะ คือส่วนที่ยาวกว่านั่นเองค่ะ วิธีทำค่ะ ใส่หน่วยก่อนนะคะ ไว้ข้างบนก็คือกิโลเมตรกับเมตรนะคะ บรรทัดแรกค่ะ ใส่ อะไรคะ ถ้าหาความต่างนะคะ เราต้องเอาจำนวนที่มากกว่าตั้งนะคะ ฉะนั้นข้อนี้เราก็เอาอะไรคะ เอาประโยคที่สองใส่ในบรรทัดแรกนะคะ ก็คือวันที่สองซ่อมผิวถนนได้นะคะ ห้ากิโลเมตรนั่นเองนะคะ ที่นี่เมตรก็เป็นศูนย์นะคะ เราใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าในโจทย์มันเขาบอกว่า ห้ากิโลเมตรนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ เอาประโยคแรกมานะคะ วันแรกซ่อมผิวถนนได้ สี่กิโลเมตรกับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ ลบกันนะคะ ทีนี้ค่ะ หน่วยเมตรข้างบนนะคะ เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ลบไม่ได้ เราก็ต้องไปยืมค่ะ เหมือนลบบวกลบปกตินะคะ ถ้าลบความยาวนะคะ ก็ยืมกิโลเมตรมาค่ะ หนึ่งกิโลเมตรเป็น หนึ่งพัน เมตรใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้เป็น หนึ่งพัน แล้วใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เป็น สี่กิโลเมตรนะคะ หนึ่งพัน ลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ร้อยสามสิบ นะคะ ต่อไปค่ะ กิโลเมตรค่ะ เหลือ สี่ ค่ะ สี่ลบสี่เหลือ ศูนย์ นะคะ ก็ใส่ศูนย์ลงไปนะคะ เวลาตอบเราค่อยไม่ต้องเติมศูนย์นะคะ แสดงว่าวันที่สองซ่อมผิวถนนได้ยาวกว่าวันแรกอยู่ สี่ร้อยสามสิบ เมตรนั่นเองค่ะ อ่า หน้าต่อไปค่ะ เขาบอกว่าแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ แก้วน้ำสูง เก้า เซนติเมตร สี่ มิลลิเมตร แก้วกินยาสูง สี่สิบห้า มิลลิเมตร แก้วน้ำสูงกว่าแก้วกินยากี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตร เราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ เขาถามว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แก้วกินยา แก้วน้ำสูงกว่าแก้วกินยากี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตร หาความต่างว่าสูงกันกว่ากันอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ่า โจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่าแก้วน้ำสูง เก้า เซนติเมตร สี่ มิลลิเมตร แล้วก็แก้วกินยาสูง สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะคะ วิธีทำค่ะ อ่า ใส่หน่วยก่อนนะคะ หน่วยในที่นี้ก็คือเซนติเมตรและมิลลิเมตรนั่นเองนะคะ บรรทัดแรกค่ะ เริ่มคำว่าแก้วน้ำสูงก็คือประโยคแรกใช่ไหมคะ แก้วน้ำสูง เก้า เซนติเมตรกับ สี่ มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ แก้วกินยาสูง สี่สิบห้า มิลลิเมตร สี่สิบห้า มิลลิเมตรเท่ากับ สี่ เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตรนะคะ เราก็ใส่ สี่ ที่เซนติเมตร แล้วก็ใส่ ห้า ที่มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ลบกันค่ะ สี่ลบห้าได้ไหมคะไม่ได้นะคะก็เลยไปยืมนะคะหนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรนะคะก็กลายเป็นสิบสี่มิลลิเมตรนะคะสิบสี่มิลลิเมตรลบห้ามิลลิเมตรได้เก้ามิลลิเมตรนะคะ เก้าเซนติเมตรค่ะให้ให้ยืมไปก็เหลือแปดนะคะแปดลบสี่เหลือสี่ค่ะเหลือสี่เซนติเมตรแสดงว่าแก้วน้ำสูงกว่าแก้วกินยาอยู่สี่เซนติเมตรกับเก้ามิลลิเมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนบวกลบปกตินะคะถ้าเวลาบวกความยาวบวกลบความยาวนะคะสามารถบวกลบได้ปกติเลยนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะแสดงวิธีหาคำตอบค่ะข้อหนึ่งผนังห้องยาวสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรนำโต๊ะทำงานยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรวางติดกับผนังห้องเหลือความยาวของผนังห้องเท่าไหร่ค่ะ อ่าเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะว่าโจทย์ถามอะไรนะคะถามว่าเหลือความยาวของผนังห้องเท่าไหร่แสดงว่าเป็นวิธีอะไรคะใช่แล้วค่ะวิธีลบนั่นเองนะคะโจทย์บอกอะไรค่ะโจทย์บอกว่าผนังห้องยาวสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรนำโต๊ะทำงานยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรมาวางติดกับผนังห้องนะคะ อ่าวิธีทำค่ะใส่หน่วยก่อนนะคะหน่วยคือเมตรกับเซนติเมตรค่ะ บรรทัดแรกค่ะผนังห้องยาวนะคะเอามาใส่เลยนะคะก็คือสี่เมตรกับห้าสิบเซนติเมตรนะคะบรรทัดที่สองค่ะเอาประโยคที่สองมาใส่ก็คือนำโต๊ะทำงานวางติดผนังห้องยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะลบกันนะคะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะห้าสิบลบยี่สิบค่ะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์แล้วก็ห้าลบสองได้สามนะคะเซนติเมตรได้สามสิบเซนติเมตรค่ะเมตรค่ะสี่ลบหนึ่งได้สามเมตรค่ะ บรรทัดที่สามก็ใส่ประโยคที่สามลงไปค่ะเหลือความยาวของผนังห้องสามเมตรสามสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะต่ออบตอบนะคะเอาประโยคสุดท้ายมาตัดคำว่ากี่ออกค่ะเปลี่ยนจากเลขฮินดูราบิกเป็นเลขไทยนั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะสมชายปั่นจักรยานช่วงแรกได้สิบห้ากิโลเมตรสามร้อยห้าสิบเมตรช่วงที่สองปั่นจักรยานได้อีกสิบสองกิโลเมตรแปดร้อยเมตรรวมสองวันรวมสองช่วงสมชายปั่นจักรยานได้ระยะทางเท่าไหร่ค่ะโจทย์ถามอะไรคะใช่แล้วค่ะรวมสองช่วงสมชายปั่นจักรยานได้ระยะทางเท่าไหร่นะคะรวมก็คือการบวกนั่นเองนะคะโจทย์บอกอะไรค่ะโจทย์บอกว่าสมชายปั่นจักรยานช่วงแรกได้สิบห้ากิโลเมตรสามร้อยห้าสิบเมตรช่วงที่สองปั่นจักรยานได้อีกสิบสองกิโลเมตรแปดร้อยเมตรค่ะวิธีทำค่ะหน่วยคืออะไรคะ กิโลเมตรกับเมตรนะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะบรรทัดแรกค่ะเอาประโยคแรกมาเลยนะคะสมชายปั่นจักรยานช่วงแรกได้สิบห้ากิโลเมตรกับสามร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ใส่เครื่องหมายบวกให้เรียบร้อยค่ะ บรรทัดที่สอง ช่วงที่สอง ปั่นจักรยานได้เท่าไหร่คะ สิบสอง กิโลเมตรกับ แปดร้อย เมตรก็เติมลงไปเลยนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ บรรทัดที่สามค่ะ ประโยค สุดท้ายมานะคะ ตัดคำว่ากี่ออกนะคะ รวมสองช่วงสมชายปั่นจักรยานได้เท่าไหร่นะคะ บวกกันเลยค่ะ เมตรก่อนนะคะ บวกที่เมตรก่อน ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะคะ แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะคะ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ กิโลเมตรค่ะ ห้าบวกสองได้เจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เป็น ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ทีนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่ง เมตรกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรใช่ไหมคะ เราก็เอา หนึ่ง กิโลเมตรนั่นนะคะ มารวมกับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด รวมกับอีก หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะเป็น ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เมตรเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ แสดงว่ารวม สอง ช่วงนะคะ สมชายปั่นจักรยานได้ระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตร กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้มาค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบหก ถึงหน้า หกสิบแปด มาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ